สวัสดีเอฟซีช่องรถไถสายหวานนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวยูทูบเบิดสุผู้สุคนครับ ไอ้หมีอยู่กับ L5018 ครับ เหนียวเป็นตาหน่ายครับไฮ่นี่ครับ ไฮ่ใหญ่พอสมควร เบิ่งไปเทื่อละคลองเลยครับ อย่ากระพริบตาและอย่าหายใจแรงนะครับ เข้าแน่ เข้าบ่ แต่ว่าคันน้ำหลายกว่านี้นี่ ยุ่งกว่านี้นะครับ ได้บักม่วงสุกพอดี ฟินแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวเฮานั่งเอานะครับ จั่งได้ดน ถ้าจำบ่ผิดนี่ปีกายบ่กล้าลงปั่นนะครับ <laughs> ไฮ่เนี่ย มันมีแล้วว่ามันสิมีแต่ฮอยล้อว่าซั่น รถบ่ลง มันน้ำหลายแล้วนะครับ รอบปีกาย เราก็เลยบ่ลง ปีนี้น่าสิพอถูพอไถอยู่ครับ แล่นได้เกียร์เต่านะครับ เกียร์โล 1 โล 2 แล้วแต่ รอบ 1,500 นะครับ คันรอบ 1,800 กับเป๊ว่าซั่น โอ้ ดินเหนียวครับ หินแห่ เอ้า โอ้ย เนื้องานอยากปราบเซียนอยู่ครับ เฮาก็นั่งลุ้นเอาซื่อๆ เอาจักหน่อยหั่น <laughs> เออ ยกๆ ไปนำโลดหัวหน้า แต่ล้อมันก็พอแฮงแล้ว ก่อนหน้านี้เฮาก็มารับงานในถางหญ้านะครับ ตำหญ้าอยู่ทางหลัง ซนให้มันล้มนะครับ ย้านไฟเข้ามา เอ้ย ไฮ่น้อยข้างกันนี่ก็จักสิไถหรือบ่ครับ อาจสิโลมแฮง คันไถก็ต้องเอาเหือไม้ออกก่อนนะครับ ต้องซนออกก่อน เกียร์โลรอบ 1,500 โลหนึ่งโลสองแล้วแต่ เป๊ะ กินหน่อยๆ โลดหัวหน้า เอาพอส่ำหนึ่งนี่ละ โอ้ ต้องดูให้ละเอียด ยก หัวหน้ายก ยกอีก ยก เออ โอ้ย <laughs> ลุ้นครับ เอานะ ไอ้หมียังนิ่งอยู่ บ่มีท่าทีตื่นเต้นครับ ฮู้ว่ารถไปเท่าใดแล้วนะครับ ฮู้ว่ารถเฮ็ดได้เท่าใดนะครับ ยังบ่ตื่นเต้นส่ำนี้ ให้ดีตอนปั่นกะ ตอนปั่นก็อย่าให้มันล่มกว่านี้นะครับ ต้องฟ้าวเลย จักหน่อยหั่นหัวหน้า โอ้ ฟ้ายังฮ้องอยู่ครับ พุ้นทางสิรินธรพิบูลพุ้นยังเหลื่อมยังแลอยู่ครับทางพุ้น พุ้น ก็น่าสิทั่วบริเวณครับมื้อนี้ มีแดดมาน้อยหนึ่ง โอ้ย เหนียวกว่าไฮ่ที่แล้วอีกครับไฮ่นี่ เต้นออกให้ทันเด้อเขียดน้อย พุ้น มีเขียดพร้อมพุ้นน่ะ ส้นตึง โจก โอ้ย หม่องคล้องสุดท้ายจริงๆ ต้องเดินยาวๆเสื้อสิถอยนะครับ เฮ็ดจ่อๆบ่ได้ เปลี่ยนหม่องไปเรื่อยครับบ่เหยียบหม่องเก่า ตอนไถหุดแล้วก้อนโคโลเคเลครับก้อนบักใหญ่ๆนะครับ โอ้ติดผ่าน มีแนวซัวออกอยู่เอ้า ยกหัวหน้ายกโลด สับลงมันก็ รถบ่ไปครับ เหนียวเป็นตาหน่ายฝน มีเตือนความจำเต็มมาแล้วครับ แล้วก็สิขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็สิถ่ายจนมันตัดพุ่นละนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ มากก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้านะครับแล้วก็ ตอนนี้ จำนวนผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 1,555 นะครับ ตัวเลขบางบายนี่ 1,555 Subscriber นะครับ ก็ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆเติบโตไปน้ำกันนะครับ ขอบคุณผู้ที่ กดติดตามแล้วนะครับแล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้าไปยังผู้ที่กำลังสิกดติดตามให้นะครับ เจอแต่งานหินครับ ไอ้หมีเฮาเจอแต่งานหินช่วงนี้ ตอนมาไถก็เป็นงานหินคือกัน ไถหุดรอบแรกก็แข็งแกแดนะครับ มารอบนี้ก็งานเหนียว <laughs> นะครับ แล่นได้ช้านะครับ แล่นได้เกียร์โล 1 โล 2 นะครับ รอบ 1,500 คอยตอดเอาครับนี่ ตอดแบบนี้เลยนะครับ บ่ได้เก็บโพนก่อนสิออกมาส่งได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ โยก โยกคอนโทรลขึ้น เออ ต้องโยก เอายกมันขึ้นโลดหัวหน้า เอาจักน้อยๆ หั่น <laughs> มันเหนียวปานนี้ เบิ่งติดนำล้อครับ เอ้ย อันนี้ก็เลยเคิ่งงานมาแล้วล่ะครับ เออ ดันมาหัวหน้า ยาวๆ มา ดีว่ามันยาวอยู่นะครับ ยาวก็ประมาณ 50 เมตรได้อยู่นะ เป๋มาพี้ซะแล้วเว้ย เป๋บ่ แน่ ส่งสิเลี้ยวบ่ได้อีกแล้วบ่ โอ้ ยกข้ามเลย เออ มันเป๋หลาย เออ เออ <laughs> งานหยาบนะ มันเหนียวโพด เพิ่นสิเก็บขอบนั่นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง มันสิมีโพนนะครับ หลังจากหั้น ต้องแต่งแถวนี้ก่อน คิดว่า อันนี้ห้องอ้ายโลดว่าหั่น เจองานยาก โอ้ย บ่อยากไป แต่ถอยซื่อๆ แต่โตก็สิบ่ไปนะครับ โอ้ ปาไว้โลด <laughs> เข้าคลองใหม่ คลองว่าหั่นเหนียวโพด โอ้ ถมฮอยรถไปก่อน โอ้ งานหยาบซะแล้ว แฮงขอบแฮงยากนะครับ ยังบ่เก็บ เอาไว้ไกลๆ ซะก่อนนะครับ เหนียวๆ แล้ว เหนียวแฮง มาพี้ มาพี้ สวัสดีครับ <laughs> มันสิเป็นจั่งใดแล้วนี่ มันสิได้หว่านบ่ นั่นนะครับ เจ้าของโครงการ มาเบิ่งพี้ มาเบิ่งใกล้ๆ พี้นะครับ ทางนี้แฮงสิโลมแฮงนะครับ ถอยกัน รถสิเปมาใส่ โอ้ หยังเนาะ หินบ่ โอ้ ไป ไป โอ้ น้ำเล็บแมว พี่ ฮอยลงรถครับ เกือบเคิ่งแข้ง สิเป็นจั่งใดแล้ว เอา ซื้อเข้ามา โอ้ ยก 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 โอ้ย แฮงแกนี่แฮงคัก เอ้ย แจทางขึ้นพอดี เอา เก็บไปเลยบ่ รอบนี้เก็บไปเลยบ่ ไปเก็บให้เบิด <laughs> เออ เออ เอาจั่งใด ขอบนี่เก็บเลยบ่ ตอนนี้ก็สิประมาณบ่าย 3 แล้วล่ะครับ มื้อเช้าก็สิออกมาสวยแน่ครับ บ่มีคนเปลี่ยนหางซอยลาวนะครับ ผมมีอยู่ผู้เดียวนะครับ ผมไปธุระ โอ้ โอ้ ยก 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 เออ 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 เอาอีกข้องหนึ่ง พอส่ำหนึ่ง ส่ำหนึ่งก็เอาดอกหัวหน้า เออ ออกมาโลดก็ได้ มันสิ